สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแปลงเพาะยางนานะครับ เราจะมาทำการใส่เชื้อเห็ดนะครับผม คือ การใส่เชื้อเห็ดกับต้นกล้ายางนาเนี่ยเราสามารถใส่ได้ตั้งแต่ระยะการเริ่มเป็นต้นกล้านะครับ ก็คือเริ่ม จะเริ่มงอกแล้วละเริ่มมีใบแล้ว นะครับ เราก็จะใส่ไปเลยนะครับ คือ ต้นกล้ายางนาจากสวนเราเราจะใส่ เพื่อส่งให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าใครจะซื้อกี่ต้นก็มีเชื้อเห็ดติดไปด้วยนะครับ ครับเชื้อเห็ดที่จะนำมาใส่วันนี้ก็เป็น เชื้อ เห็ดเผาะนะครับ เพราะว่าเป็นเชื้อเห็ดที่ค่อนข้างจะหาง่าย อ่าเป็นเชื้อเห็ดเผาะแบบแคปซูลนะครับ เราก็จะใส่ กับต้นกล้ายางนาที่เราเพาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สี่พัน ก้านะครับ เราจะใส่ให้หมดนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเพื่อที่จะมาใส่เชื้อเห็ดนะครับ ก็คือมีเชื้อเห็ด เป็นเชื้อเห็ดเผาะแบบแคปซูลนะครับ แล้วก็มี บัวรดน้ำนะครับ บัวตัวนี้ก็ ปริมาณ สิบสอง ลิตรนะครับ เราเอาน้ำมาก็ประมาณ สิบ ลิตร เราจะใช้ เชื้อเห็ดทั้งหมดก็ สี่ถึงห้า แคปซูลนะครับ คือ อที่ใส่ สี่ถึงห้า แคปซูลเนี่ย บางคนอาจจะถามว่ามันจะเป็นเชื้อที่อ่อนไปไหม ก็คือเราจะทำสองรอบนะครับ ต่อต้นหนึ่งเนี่ย คือเราจะทำ ทำแล้วก็เว้นเดือนหนึ่งแล้วก็ทำอีกนะครับ คือเราจะใส่สองรอบ นะครับ ลักษณะของเชื้อเห็ด เดี๋ยวไปดูลักษณะของเชื้อเห็ดกันครับ นี่นะครับ ลักษณะของเชื้อเห็ดเพาะที่เป็นแบบแคปซูลนะครับ เราก็จะละลายน้ำ ในการละลายน้ำเนี่ย เราจะละลายน้ำไว้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก่อนที่จะทำการลดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ต่อไปเราก็แกะแคปซูลละลายน้ำเลยนะครับ ครับในช่วงที่เรากำลังรอ อ่าให้เชื้อเห็ดละลายน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง เชื้อเห็ดที่เรานำมาใส่เนี่ย เราใส่กับไม้ กลุ่มของไม้วงยางนะครับ คือ อย่างพวก ยางนากระบาก เต็งรัง ยางพวงยางเหียง นะครับ ไม้พวกนี้นะครับพยอมตะเคียนทอง เราสามารถนำมาใส่ได้ครับตัวนี้ แล้วก็เชื้อเห็ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชื้อเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ เห็ดป่าที่เกิดตามธรรมชาติส่วนใหญ่จะเกิดกับไม้ อ่าของกลุ่มไม้วงยาง นะครับ แล้วก็ไม้วงก่ออีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราทำกับไม้วงยางก่อนนะครับ การใส่เชื้อเห็ดกับไม้กลุ่มไม้วงยางเนี่ยก็คือมันจะมีประโยชน์นะครับ ก็คือสามารถทำให้ ต้นไม้เนี่ยโตได้เร็วกว่าปกติ แล้วก็เราก็ จะได้เก็บเห็ด เป็นผลพลอยได้ในการปลูกป่านะครับ เป็นผลพลอยได้ในการปลูกไม้ยืนต้นไม้ป่าเศรษฐกิจพวกนี้นะครับ ระยะของเห็ดเนี่ย ก็คือ การเกิดเนี่ย เขาจะเกิดเห็ดเพาะเมื่ออายุ สองสาม ปีเขาก็เกิดนะครับ ตัวยางนาเนี่ยครับ คือการเกิดเห็ดเนี่ย มันจะต้องอาศัยความชื้นอุณหภูมิแล้วก็แสงแดดนะครับ เห็ดเพาะเนี่ยเป็นเห็ดที่ เกิดก่อนเห็ดชนิดอื่นเลยนะครับ เราก็เลยต้อง เอาตัวนี้มาใส่ เรานิยมที่จะใส่เห็ดเพาะก่อน เพราะว่า ยังไงเขาก็เกิดเร็ว เห็นผลเร็วครับตัวนี้ เมื่อเรา ละลายเชื้อเห็ดลงในน้ำได้ถึงสิบนาทีนะครับ หรือเกินสิบนาทีแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนการ นำเชื้อเห็ดไปราดกับ แปลงเพาะยางนานะครับ เราจะราดเลยนะครับ เราจะราดให้ทั่วเลยนะครับ คือถ้าหนึ่งบัวไม่พอเราก็ผสมอีกบัวที่สองที่สามต่อไปนะครับ ตอนนี้นี่คือเชื้อเห็ดเราค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ง่าย นะครับ แล้วก็ทำได้สะดวกขึ้นนะครับ การใส่เชื้อเห็ดตั้งแต่ต้นยังเล็กเนี่ยคือเขาจะติดค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นการชิงพื้นที่ของเห็ด ของเชื้อราชนิดอื่นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่เป็นเห็ดที่เรารับประทานได้นะครับ ครับผม ต่อไปก็คือ อ่าเราจะทำ รดให้เสร็จนะครับ แปลงนี้ นะครับ เราจะราดเชื้อให้เสร็จเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ